ถึกปลานิลใหญ่ครับพี่น้อง มึง โอ้ย เห็นบ่พี่น้อง ได้กบตัวหนึ่ง สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ลุงหงาสิพาพี่น้อง มาดักกุ้งดักปลาซิวคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้มาแก้โตครับ งวดที่แล้วบ่ได้พอน้อยบ่ได้กุ้งเลย มื้อนี้มาคือเก่าครับ หกหลัง บรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง มาดักกุ้งปล่อยแก้โตครับ มื้อนั้นบ่ได้พอโตกุ้ง หกหลังครับพี่น้อง มาลุ้นกันว่ามื้ออื่นเช้าสิได้บ่หรือจั่งใด ไปเบิ่งครับพี่น้อง ลองเบิ่งครับ บ่อน้ำหม่องป้าเพิ่นเฮ็ดงาน ลองเบิ่งครับพี่น้อง สิมีกุ้งบ่ หลังแรกไปแล้วครับพี่น้อง มาดักใกล้ๆ กันนี่ครับ หลังที่สอง หลังที่สอง มาหลังที่สามครับพี่น้อง หลังที่สี่ครับพี่น้อง เหลือสองหลังสุดท้ายครับพี่น้อง ไป เอารอบๆ บ่อนี่แหละ ใส่รอบๆ บ่อเลยครับพี่น้อง บ่ต้องไปใส่ไกลดอก คันนี้ก็จะได้หลังที่ห้าครับพี่น้อง หลังสุดท้าย หลังที่หกครับ มื้ออื่นเช้ามาลุ้นกัน ว่าสิพอคือบ่พี่น้อง ได้แล้วล่ะครับพี่น้องหกหลัง รอบๆบ่อนี่แหละ บรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง เสร็จแล้วก็เมือบ้านครับพี่น้อง มื้ออื่นเช้ามาลุ้นกัน มาลุ้นกับลุงหงาว่า พ่อสิพอได้
ยามเช้าครับพี่น้องมื้อนี้
ก้อยแน่บ่จักถ้วยน้อย สิพาพี่น้องมากู้ที่ดักกุ้งครับพี่น้อง มาลุ้นกันว่าสิได้หรือบ่ได้ มาเบิ่งครับพี่น้อง ได้ปลานิลน้อยสองโตครับพี่น้อง บ่มีกุ้งพอโต มาเบิ่งหลังที่สองครับพี่น้อง บ่มีกุ้ง บ่มีหยัง <laughs> เงียบกริบ หลังที่สองบ่ได้พอโตครับพี่น้อง มาเบิ่งหลังที่สามครับพี่น้อง สาม ได้ปลาบู่ครับพี่น้อง หลังที่สามได้ปลาบู่ตัวหนึ่ง มาลุ้นหลังที่สี่ครับพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใด ทรงสิบ่คือดอกมื้อนี้ ได้ปลาบู่อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง กุ้งอยู่บ่ฮอด 10 โต ปลาบู่กินหมดวะน้อ หลังที่ห้าครับพี่น้อง ถืกปลานิลใหญ่ครับพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย ได้มือหนึ่งเลยครับพี่น้อง ตัวใหญ่ หลังที่ 5 ได้ปลานิลใหญ่ครับพี่น้อง สุดท้ายครับพี่น้อง หลังสุดท้ายเงียบกริบ บ่มีหยัง หลังสุดท้ายบ่มีหยังครับพี่น้อง ได้สามโต ปลานิลใหญ่ตัวหนึ่ง ปลาบู่ใหญ่สองโตครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าไปหาใส่บ่ออื่นเบิ่งครับพี่น้อง ไปแก้โตใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกับลุงหงาใหม่ครับ เดี๋ยวไปแก้โตว่าสิไปบ่อใด ไปเบิ่งกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ปลอดโรคปลอดภัยคือเก่าครับพี่น้อง สวัสดีครับ